Shelter คลั่งนรกหลบตาย 5 กุมภาพันธ์นี้ในโรงภาพยนตร์ ปฏิเสธได้ยากเต็มทีนะครับว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยท่ามกลางหนังและคอนเทนต์มากมาย นี่ไม่ใช่ยุคทองของหนังบู๊แหลกอีกต่อไปครับ แต่หากจะเอ่ยถึงชื่อ action star สักคนหนึ่งที่ยังยืนหยัดฝ่ากระแสแห่งกาลสมัย ลุยต่อไม่สนยุค แถมยังประสบความสำเร็จแทบจะทุกเรื่องที่เล่น ชื่อของเขาคนนั้นก็คือ jason statham นั่นเองครับ นี่คือเพชรแท้แห่งวงการภาพยนตร์แอคชั่นอย่างแท้จริง ถึงขั้นที่ว่าไม่ต้องสนพล็อตอะไร มันจะบ้าบอคอแตกแค่ไหน จะเป็นอดีตสายลับคนขับรถคนเลี้ยงผึ้งคนงานก่อสร้าง บรรดาสารพัดอาชีพแปลกๆ ก็ไม่อาจซ่อนคมของเขาเอาไว้ได้ครับ jason statham คือปรากฏการณ์คนแบกหนังที่หาได้ยากเต็มที และปรากฏการณ์นี้ก็กำลังจะกลับมาอีกครั้งครับกับหนังแอคชั่นสุดเดือดเรื่องใหม่ล่าสุด ขอเชิญพบกับยิ่งรู้ยิ่งอิน Shelter คลั่งนรกหลบตาย by mheemovie ครับ หนังจะเล่าเรื่องราวสุดระทึกของไมเคิลเมสัน นายท่าลึกลับอดีตทหารมือพระกาฬที่เลือกตัดขาดจากโลกภายนอกด้วยเหตุผลบางอย่าง แต่ทว่าเมื่อภัยคุกคามจากอดีตกลับมาตามล่าเขา เมสันจึงต้องเข้าไปพัวพันกับเด็กสาวคนหนึ่งที่เป็นทั้งภารกิจและตัวภาระ แต่โชคชะตานำพาให้ทั้งคู่ต้องตกอยู่กลางวงล้อมอันตราย เพื่อปกป้องเธอไมเคิลจึงจำเป็นต้องงัดทุก skill ที่มีและเปิดศึกเดือดสุดคลั่งกับศัตรูเก่า สั่งสอนพวกมันให้รู้ว่ามึงเล่นผิดคนแล้ว การห้ำหั่นสุดระทึกที่จะเปลี่ยนที่หลบตายให้กลายเป็นหลุมฝังศพกำลังจะเกิดขึ้น จะมันแค่ไหนก็ติดตามได้ใน Shelter คลั่งนรกหลบตายครับ หลังจากปิดบังตัวเองด้วยอาชีพแปลกๆอยู่นานครับ คราวนี้ jason statham กลับมาพร้อมกับบทบาทของอดีตทหารเต็มตัวกันไปเลยตั้งแต่เริ่ม กับบทสุดคลาสสิกอย่างอดีตทหารมือพระกาฬที่ถอนตัวมาแล้ว ถ้าผู้ร้ายที่ไหนเนี่ยเคยดูหนังฮอลลีวูดมาบ้าง ก็จะรู้เลยครับว่าบุคคลประเภทนี้เนี่ยคือไม่ควรยุ่งด้วยที่สุด ถึงแม้ผมจะบอกว่าหนังแอคชั่นจากสเตแทมไม่ต้องสนพล็อตอะไรมากมาย แต่สำหรับ Shelter คลั่งนรกหลบตาย เรื่องนี้เนี่ยคงจะเป็นข้อยกเว้นครับ เพราะว่าแค่พล็อตเปิดมาก็โหดแล้ว อดีตสุดยอดทหารผู้หลบซ่อนอยู่ในประภาคารหลังทำผิดกฎสำคัญขององค์กร กับภารกิจปกป้องชีวิตเด็กสาวคนหนึ่งที่เผอิญติดร่างแหในการไล่ล่า นี่คือการบิวอัพสถานการณ์ที่เหมาะสมที่สุดครับสำหรับการฆ่าแหลกล้างผลาญไล่ล่าเอาตัวรอดกันแบบหายใจรดต้นคอ สู้กันแบบหลังชนฝา การันตีความระห่ำของ Shelter โดยผู้กำกับอย่างลิกโลมันวอตครับ ผู้กำกับผลงานแอคชั่นระดับสร้างชื่อมากมายอย่าง Angel Has Fallen Greenland 1 2 แล้วก็คาดาฮามานั่งยันนอนยันด้วยตัวเองเลยว่าพวกเราคนดูจะได้เห็นเจสันร่างทองกับบทบาทของเขาในครั้งนี้ครับ และใช่เลย นี่คือการรวมตัวกันครั้งแรกของทั้งคู่ โดยที่เจสันเนี่ยเป็นคน request ตัวของลิกโลมันวอตด้วยตัวเองครับเพื่อโปรเจกต์ Shelter ครั้งนี้โดยเฉพาะ ทั้งคู่เนี่ยมีแนวคิดเกี่ยวกับภาพยนตร์ที่ตรงกันอยู่แล้ว กระบวนการเริ่มต้นทุกอย่างเนี่ยจบลงแค่ 2 อาทิตย์เท่านั้น ถือว่าราบรื่นสุดๆ ฝั่งป๋าสเตแธมเองแม้จะอายุ 58 ปีแล้ว และสร้างชื่อจากฉากบู๊ระห่ำมามากมาย การแสดงผาดโผนมาตลอด แต่เฮียแกเนี่ยก็ยังยืนยันนะครับว่าเขาจะยังคงมุ่งมั่น ผลักดันตัวเองให้ไปไกลกว่าเดิมในทุกผลงาน ด้วยการเล่นฉากบู๊ที่ไม่ใช้สตันท์โดยอาศัยทักษะการต่อสู้ที่ฝึกมานาน งานนี้เนี่ยแสดงจริงเล่นจริง หวังว่าจะไม่เจ็บจริงนะครับ Shelter เนี่ยจะเน้นความสมจริง แล้วก็หลบเลี่ยงการใช้เทคนิคพิเศษครับ เพื่อให้ผู้ชมรู้สึกอินแล้วก็จับต้องได้มากที่สุด อันนี้เนี่ยผมชอบมากครับ ซึ่งที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่าผู้กำกับเนี่ยเขาเป็นสตันท์แมนเก่านั่นเองครับ มาด้วยคติอะไรทำได้จริงก็ต้องทำ ถ่ายจริงได้ก็ต้องถ่าย พยายามใช้ CGI ให้น้อยที่สุด อย่างฉากที่เจสันเล่าให้ฟังว่ามีฉากหนึ่งที่เป็นการช่วยเหลือทางน้ำแทนที่พวกเขาเนี่ยจะถ่ายในน้ำอุ่นๆที่สตูแบบสบายๆ กลับเลือกที่จะถ่ายจริงกลางทะเลครับ ซึ่งไอการว่ายน้ำเนี่ยมันอาจจะเป็นของถนัดเฮียแกก็จริง แต่การว่ายน้ำพร้อมกับใส่บูทไปด้วยเนี่ยมันยากมากๆครับ น้ำก็เย็นจัดจนเกือบจะถึงจุดเยือกแข็ง เรียกว่าทรมานกันสุดๆ นอกจากนี้ทางผู้กำกับก็ยังยืนยันอย่างหนักแน่นว่า เขารู้ว่าหนังแอคชั่นไม่ใช่แค่มาดูคนสู้กัน มันต้องมีความหมาย ดังนั้นช่วงแรกของหนังเขาจะปูเรื่องราวของตัวละคร สร้างความผูกพัน พร้อมแทรกฉากแอคชั่นมาเรื่อยๆ จนถึงช่วงที่ทุกอย่างมันลงล็อก ผู้ชมจะเอาใจช่วยตัวละครภายในเรื่องจนลืมหายใจ ฉากแอคชั่นทุกฉากมันจะไม่ใช่แค่ความมัน แต่เราจะลุ้นและเชียร์พวกเขาอย่างสุดหัวใจ พร้อมกับค่อยๆ คลายปริศนาของเรื่องราวไปเรื่อยๆ บอกเลยว่ามีเซอร์ไพรส์ที่คาดไม่ถึงแน่นอน จะเป็นยังไงเนี่ยก็ต้องไปติดตามได้ใน Shelter ครับ อย่างที่เกริ่นไปข้างต้นครับ แค่ jason statham กับหนังแอคชั่นมันก็คือเหตุผลที่เพียงพอแล้วนะครับสำหรับการไปดูหนังในโรงภาพยนตร์ แต่หนังเรื่องนี้เนี่ยมาพร้อมกับทีมงานระดับมือทอง ที่พร้อมจะผลักดันขอบเขตของหนังแอคชั่นให้บู๊ขึ้นไปอีก ระห่ำมากขึ้นไปอีก แล้วก็ปิดท้ายด้วยพล็อตสุดเข้มข้นครับจัดหนักกันตั้งแต่ต้นไม่ต้องอ้อมค้อม ทุกอย่างเนี่ยการันตีได้เลยว่า Shelter คลั่งนรกหลบตาย น่าจะเป็นอีกหนึ่งหนัง masterpiece ของเจ้าตัวอย่างแน่นอนครับ เจสันจะร่างทองจริงไหมคำถามนี้เนี่ยไม่ต้องรอกันนานครับ เตรียมพิสูจน์ความมันฉบับ jason statham ได้เลยกับ Shelter คลั่งนรกหลบตาย 5 กุมภาพันธ์นี้ทุกโรงภาพยนตร์ครับ